สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหงื่อมือออก Channel นะครับ และคลิปนี้เรายังคงมาเหงื่อมือออกกับเกม HumanKind เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งปันประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการทูตนะครับ ที่ถ้าเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยจะทำให้เราสามารถเล่นเกมนี้เนี่ยได้อย่างได้เปรียบมากขึ้น เอาชนะ เอ ไอ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าสู่เส้นชัย เข้าสู่ยุคสมัยต่อไปได้เร็วกว่าชาติอื่นๆมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวไปลองฟังกันดูนะ ก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ คำถามที่สำคัญก็คือ เราจำเป็นต้องรู้เรื่องการทูตไหม ถึงจะชนะเกมนี้ได้นะครับ ถ้าจะตอบคำถามเนี่ยคงต้องอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเล่น เอ ไอ ระดับไหนนะครับ ถ้าเราเล่นระดับง่ายมากๆเนี่ย ผมก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องเข้าใจเรื่องการทูตก็ได้นะ ก็ชนะเกมนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราเล่นสักระดับปานกลางขึ้นไปเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องเข้าใจเรื่องการทูตและถึงจะทำให้ชนะเกมนี้ได้ เหตุผลหนึ่งในเหตุผลนะก็เป็นเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่อยากทำสงครามไม่อยากไปยุ่งไปสู้กับใครนะ เราต้องการสร้างการเติบโตของเมืองเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่บางทีถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องการทูตเนี่ยเล่นไปเล่นมาสักพักนะครับ เราจะเริ่มเกิดความขัดแย้งสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านเราเนี่ยโดยไม่ทันรู้ตัวนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจใช่ไหมเราก็อาจจะไม่รู้ตัว และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะโดนประกาศสงครามนะครับ แล้ว มันก็จะมาบุกเราบุกเราไม่หยุดนะ ทีนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มเป๋ละ แทนที่จะได้สร้างเมืองอย่างสงบสุขนะ ก็ต้องเบนเข็มมาสร้างกำลังการทหารนะครับ แล้วเนื่องจากเราเริ่มทีหลังเนี่ยบางทีก็เอาไม่อยู่นะ กลายเป็นโดนยึดเมืองไป แล้วก็เริ่มอาณาจักรก็เริ่มแบบล้มกันเป็นโดมิโนนะ <laughs> เริ่มแบบความเสียหายก็เริ่มวนไปเป็นเรื่องอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ทำให้ สุดท้ายเนี่ยแพ้ในเกมการเล่นเกมนั้นก็ได้นะครับ อันนี้คือเหตุผลหลักๆข้อที่หนึ่งนะ เหตุผลข้อที่สองก็คือในหลายๆครั้งเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างทุกอย่างด้วยตัวเองได้นะครับ เราไม่สามารถที่จะพัฒนาทุกอย่างให้ดีทั้งหมดได้ด้วยตนเองเพียงชาติเดียวนะ เพราะว่าเวลาที่เราเลือก choice หนึ่งเนี่ยมันเท่ากับเราไม่ได้เลือกอีก choice หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็เน้นเรื่องของอาหารกับ industry นะครับ แล้วก็เรื่องของการเงินอ่าเป็นลำดับอย่างนี้นะสาม สามลำดับอย่างนี้นะ แล้วผมก็ไม่ได้เน้นเรื่องค่าวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ทีนี้พอกลางเกมเนี่ยผมก็เริ่มมารู้ตัวว่าเฮ้ยแต้มวิทยาศาสตร์ผมเนี่ยมันน้อยจังเลยนะเทคโนโลยีผมมันพัฒนาช้ามากเลยนะครับ ผมก็ แทนที่ต้องไปเริ่มสร้างเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์จากศูนย์เนี่ยผมก็ใช้วิธีสร้าง พันธมิตรนะครับในการที่จะ ทำการวิจัยร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับทำให้แต้มวิทยาศาสตร์ผมเนี่ยมันโตเร็วขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการช่วยได้คือใช้ประโยชน์จากชาติอื่นๆเนี่ยเพื่อมาพัฒนาเมืองเรานะครับหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีทรัพยากรบางอย่างที่เราจะต้องใช้แล้วในเขตแดนของเราเนี่ยนะครับ เราไม่มีมันนะครับจริงอยู่เราสามารถที่จะสร้าง unit ทหารแล้วก็ตะเวนไปตั้ง outpost ที่มันมีทรัพยากรที่เราอยากได้ได้แต่บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีกรณีที่เราทำไม่ทันนะครับเพราะ เอ ไอ มันก็มีมือมีเท้าเหมือนกันนะครับเขาก็ไปตั้ง outpost ได้เหมือนกันบางทีเนี่ยเราก็ทำไม่ทันใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการที่เรามีพันธมิตรกับชาติอื่นเนี่ยเราก็สามารถทำการค้าขายซื้อขายทรัพยากรที่เราอยากได้จากชาติอื่นมาได้นะครับและสิ่งนั้นก็จะเป็นบันไดให้เราต่อยอดให้เมืองเราเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับทีนี้ประโยชน์ข้อต่อมาที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นนะนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผมเจอด้วยตัวเองเช่นกันนะครับ ก็ต้องอธิบายก่อนว่าเกมที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ยมันแบ่งเป็นสองแผ่นดินใหญ่ๆนะแผ่นดินที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับ ส่วนอีกแผ่นดินนึงเนี่ยคือตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันแยกกันออกจากกันอย่างชัดเจนนะอันเนี้ยทำให้ ช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับประมาณสองยุคแรกสามยุคแรกเนี่ยผมเจอชาติอื่นเนี่ยแค่สองชนชาตินะครับผมเจอชาติอื่นที่เป็น เอ ไอ สองชนชาติแล้วผมก็จัดการสร้าง ทำสนธิสัญญาเป็นพันธมิตรนะเป็นพันธมิตรซึ่งกันและกันก็เพื่อป้องกันไม่ให้เมืองผมเนี่ยถูกบุกถูกทำสงครามเพราะผมไม่สร้างกำลังทหารเลยไม่พัฒนาเรื่องกำลังทหารเลยนะครับไม่ research เทคโนโลยีอะไรเท่าไหร่เลยนะครับถ้าไม่จำเป็นถ้ามันไม่ใช่ทางผ่านไปสู่เทคโนโลยีอื่นที่ผมอยากได้เป็นพิเศษนะครับ อ่าพูดง่ายๆผมไม่ยุ่งเรื่องทหารเลยไม่สนใจเลยทหารที่มีเนี่ยก็ปลดประจำการเข้าไปทำงานในเมืองหมดครับ <laughs> เออเรียกได้ว่าแบบแทบไม่มีทหารเลยว่างั้นเถอะมีแบบเดินตั้งเอาโพสต์นิดๆหน่อยๆนะครับ อ่าทีนี้ อ่าผมก็เลยเจออยู่สองชาตินะพอผมเจออยู่สองชาติผมก็จัดการทำเป็นพันธมิตรซะเพื่อปกป้องตัวเองนะครับทีนี้เนี่ย มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับอยู่ดีๆนะก็เขาบอกอันนี้ในเกมเขาบอกอย่างนั้นจริงๆนะเขาบอกว่าชื่อเสียงของอาณาจักรผมเนี่ยมันขจรขจายไปไกลนะครับจนข้ามแผ่นดินไปจนมีชาติหนึ่งเนี่ยรู้จักเรานะครับมีชาติหนึ่งที่อยู่แผ่นดินนู้นน่ะรู้จักผมนะเป็นชาติที่สามนะครับ พอไอชาติที่สามรู้จักผมเท่านั้นแหละผมก็ทำสนธิสัญญาเปิดแผนที่นะครับเวลาเปิดแผนที่เนี่ยที่ที่เขาเดินสำรวจเราก็จะเห็นด้วยที่ที่เราเดินสำรวจเขาก็จะเห็นด้วยนะครับทีนี้พอผมทำสนธิสัญญาเปิดแผนที่กับชาติที่สามเนี่ยนะครับ เนื่องจากชาติที่สามเนี่ยเขาอยู่แผ่นดินใหญ่นะครับอีกแผ่นดินหนึ่งแล้วอีกแผ่นดินหนึ่งเนี่ยมันก็มีชาติอื่นที่เหลือ เอ ไอ ที่เหลือเนี่ยอยู่ทั้งหมดเลยนะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเจอชาติที่เหลือหมดในทันทีโดยที่ผมไม่ต้องทำท่าเรือ research ท่าเรือนั่งเรือข้ามเรือไปโอ้โหแบบหลาย step มากนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้จักชาติอื่นรวดเร็วแบบก้าวกระโดดนะทีนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วรู้จักชาติอื่นเยอะๆไปเยอะเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ก็เดี๋ยวข้อต่อไปผมจะบอกเหตุผลให้ฟัง ประโยชน์ของการที่เราเจอหลายๆชนชาติเนี่ยนะครับ มันจะมีประโยชน์มากๆ เมื่อเราเนี่ยทำการเป็นพันธมิตรกับชาติเหล่านั้นนะครับ อย่างในเกมนี้เนี่ยผมเนี่ยทำการเป็นพันธมิตรอยู่สี่ชาติเลยนะ นี่ไม่ใช่พี่น้องกันไม่ใช่ฝาแฝดกันนะครับ <laughs> เป็นเป็นความบังเอิญที่ผมเลือก A เลือกอวตารหน้านี้แล้ว เอ ไอ ก็เลือกตัวนี้มานะแหมอย่างกับพี่น้องฝาแฝดนะครับ อ่ะแต่ว่าผมเนี่ยมีพันธมิตรกับสี่ชนชาตินะเป็น Alliance นะครับ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงต่อนะ ก็สิ่งที่ผมเจอนะก็มีสองจุดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ แต่เท่าที่จำได้มีสองจุดใหญ่ๆนะครับ หนึ่งก็คือลองดูนะ เออเวลาเรากด Show Unclaimed Wonders เนี่ยนะครับ Wonder ที่ผมเคลมไปแล้วเนี่ย ผมเคลมอันนึงไปนะครับ ในยุคที่สามนะยุค Classical Era นะครับ ก็คือ Statue of Zeus นะครับ จะเห็นว่าตรง Effect บรรทัดที่สามเนี่ยมันเขียนว่าบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Money per Alliance นะครับ หมายความว่าถ้าผมมีพันธมิตรหนึ่ง หนึ่งรายเนี่ยผมจะได้บวกเงินเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ผมมีพันธมิตรสี่ราย ผมก็จะได้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ และเนื่องจากเกมเนี่ยผมเนี่ยเลือกชนชาติที่เน้นเรื่องของการเงินเนี่ยมาสองยุคสมัยแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยทำเงินได้ค่อนข้างเยอะนะเนี่ยทำได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆต่อหนึ่ง turn นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ แต่สมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าเราทำได้ หนึ่งพัน แล้วกัน พอเราบวกอันนี้เข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เพราะเรามี Alliance สี่ชาติใช่ไหม เราก็จะได้บวกขึ้นมาจาก หนึ่งพัน เนี่ยก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย ต่อหนึ่ง turn เลยนะครับ อ่ะเนี่ยมันก็เลยแบบทำให้ผมเนี่ยรวยมากเลยนะในเกมนี้นะครับ อ่ะแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะที่ทำให้ผมเนี่ยรวยขึ้นมาจากการมีพันธมิตรเยอะๆนะครับ นั่นก็คือตอนที่ผมเนี่ยเลือกชาตินี้นะ เลือก Byzantine เนี่ยนะครับ อันนี้คือชนชาติที่อยู่ในยุคกลางนะ ยุค Medieval นะครับ ผมเลือกมาเสร็จเนี่ย อันนี้ก็มีเอฟเฟกต์เดียวกันเลยนะ อันเดียวกับ Statue of Zeus นี่เลยนะครับ ก็คือบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง Alliance นะครับ แล้วผมก็ได้สี่ Alliance ใช่ไหมก็คูณสี่เข้าไปนะครับ ก็ทำให้ได้มาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยรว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 ยอย่างที่เห็นเนี่ยแหละนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย โกต่อหนึ่ง turn และประโยชน์ข้อสุดท้ายที่ผมภูมิใจนำเสนอมากนะครับ ก็คือเรื่องของการทำสนธิสัญญาความร่วมมือกันทางวิทยาศาสตร์ ก็คืออันนี้กับด้านวัฒนธรรมก็คืออันนี้นะครับ คือถ้าเราทำแต่ละอันอันนี้เนี่ยถ้าวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะได้แต้มบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Science on Empire นะก็คือบวกแต้มวิทยาศาสตร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง turn นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือถ้าเราทำแต้มวิทยาศาสตร์ได้ หนึ่งร้อย แต้มต่อ turn สมมุตินะเราทำสัญญาอันนี้ถ้าทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้า แต้มต่อ turn ก็เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอตัว cultural ก็เช่นเดียวกันก็จะทำให้แต้ม influence เนี่ยเพิ่มขึ้นมาต่อ turn อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทีนี้เพื่อนอาจจะถามว่าเอ๊ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ถ้าเราทำหนึ่งเจ้าก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ถ้าเราทำสี่เจ้าเราก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติเนี่ยเราผมทำได้ เอ่อประมาณ ร้อย สองร้อย แต้มนะครับพอเราบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปสี่เจ้าห้าเจ้าเนี่ยมันก็กลายเป็นบวกขึ้นมาอีกสามสิบสองแต้มนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับพอมันรวมๆกันแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ไอตัวไอตัวแต้ม influence ก็เช่นเดียวกันนะครับแต้ม influence เนี่ยผมก็ได้บวกขึ้นมาจากการที่เราทำสนธิสัญญาอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์อีกข้อหนึ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำสนธิสัญญาร่วมกันกับชาติที่เป็นพันธมิตรกับเรานะครับ อ่าและนี่ก็คือตัวอย่างประโยชน์ทั้งหมดของความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการทูตนะครับเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์อย่างมากเลยที่จะทำให้เราเนี่ยชนะเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแต่ว่าประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังไม่หมดนะมันมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่อย่างที่บอกคือผมพูดจากประสบการณ์ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมทำมาแล้วรู้สึกว่ามัน work นะครับก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะจะได้เล่นเกม humankind กันได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเนี่ยติดตามกันให้ดีนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายหน้าจอของเรื่องเกี่ยวกับการทูตเนี่ยทั้งหมดเลยนะเอาแบบ basic เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจแล้วก็ประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเรื่องการทูตเนี่ยได้เก่งแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ